ถ้าเป็นเหยื่อชะโดผิวน้ำจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับหมายนะ แล้วเหยื่อตัวไหนก็กิน ถ้าเขาไม่ตื่น ถ้าเขาไม่ตื่น ถ้าเขาพร้อมกัด แต่เรารู้แล้วครับ มันไม่มีเหยื่อเทพแน่นอน เหยื่อกินดีไม่มี เหยื่อผมก็เป็นแค่วัสดุตัวหนึ่งที่พาตัวเบ็ดเข้าไปหาปลา พาตัวเบ็ดเข้าไปหาปลาโดยที่ปลาไม่ตื่นตกใจ หรือตื่นตกใจน้อย ส่วนเลเวลของเสียง ก็ผมอาจจะมโนครับว่ามันชอบเสียงนี้มั้ง ผมก็เข้าข้างตัวเองนะครับ คือทำเหยื่อผมก็ต้องเข้าข้างตัวเหยื่อผมเหรอเอ้ย มันน่าจะกินนะเว้ย แต่ที่แน่ๆคือ ที่ผมเชื่อว่ามันจะกินก็คือมันไม่ตื่น เสียงที่ไม่ตื่น เสียงที่เข้าให้ความสงสัยเลเวลนี้ ซึ่งน้องๆหลายๆคนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของเสียงที่น่าสนใจกับเสียงที่น่าตกใจ เสียงที่น่าตกใจคืออารมณ์ประมาณแบบว่า เราทุกคนเลยเอางี้ดีกว่า เราทุกคนเวลาอ่านหมายตกปลา เราไม่ได้มองว่าตรงนี้นะเว้ยปลาจะอยู่ เรามองว่าจุดที่เหยื่อเราตกนั่นแหละปลาอยู่ตรงนั้นตกปุ๊บใส่ปุ้ม เราก็มโนกันแบบนี้ แล้วถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วครับ ถ้าเหยื่อที่ลงเสียงดังปลาตื่น เขาก็ไม่กัด ผมถึงบอกว่าผมถึงพยายามทำเหยื่อให้ลงน้ำเบา หรือเสียงไม่ดังจนเกินไป เพราะถ้าไม่ดังจนเกินไป ปลาก็ไม่ตื่นครับ ระวังเรื่องเดียวครับ ผมจะเน้นย้ำอยู่ตลอดเลยครับว่า ตกปลาระวังเรื่องเดียวครับ อย่าให้เขาตกใจ เมื่อไหร่ที่เขาตกใจจบข่าวครับ ยากที่เขาจะกัด ใน YouTube ไม่ค่อยได้เห็นนะอุ๊ดใช้เหยื่อใต้น้ำเลยครับ อยากเห็น อ๋อ คือผมตก คือทำคลิปขายเหยื่อครับอาชู คือเหยื่อใต้น้ำผมมีไม่กี่คลิปก็ตอนที่ลาพล่าผู้จัดการลาพล่านบีเขาก็สนับสนุนมา ทางลาพล่าสนับสนุนมา พอสนับสนุนมาเนี่ย ก็คือเราก็ทำคลิปให้เขาบ้างทำคลิปให้เขาบ้างตามความเหมาะสม อันดับหนึ่งตามความเหมาะสม แล้วทีนี้เนี่ย ไม่ใช่บอกเขาให้เหยื่อมาชุดเดียวแล้วผมจะใช้ตลอดเลยมันไม่ใช่ มันก็คือเหมือนกับผมก็มีค่าตัวของผม พวกผมก็มีค่าเครดิตอะไรไป ดังนั้นบางอย่างการทำคลิปอย่างสมมติว่าคลิปเหยื่อดำน้ำเนี่ย จริงๆ หลายๆ คนคือ อยากจะปิดเกมเร็ว เพราะเขาไม่ได้ทำงาน สมมติตีครอกนะ เพราะเขาไม่ได้ทำงาน เขาไปเอาตัวเขาไปเอาสนุก แต่ผมไปทำงาน ถ้าผมจะปั้นเอาเหยื่อยี่ห้ออื่นตี เอาเหยื่อใต้น้ำตี ถ้าเหยื่อเราไม่ใช้เหยื่อเราเองแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ขายของอ่ะ ผมก็ไปแหกตาพวกคุณนี่แหละ เพื่อที่จะขายของ ก็รู้ๆอยู่อะตกปลาแม่งความเฟก แต่ก็ต้องให้เห็น อ๋อ เหยื่อพี่อุ๊ดแม่งกินอยู่ ไม่ใช่ โอ้โห พี่อุ๊ดไม่เห็นเคยเห็นมึงได้ปลาอะไรจากเหยื่อมึงเห็นไหม โอ้ มึงคนทำเหยื่อกูเห็นแต่มึงใช้เหยื่อคนอื่น แล้วใครจะซื้อผมอาชู เหมือนกันนะครับ ในกล่องผมส่วนใหญ่จะเป็นลาพาร่า ถามว่าทำไมเป็นลาพาร่า อ๋อ เขาให้มา เหยื่อยี่ห้ออื่นเราไม่มีปัญญาซื้อ บอกตรงๆครับ ไม่มีปัญญาซื้อ ดูจนๆไหมแต่จริงๆคือ ไม่ใช่ไม่ที่บอกไม่มีปัญญาซื้อนะผมพูดเล่นนะครับ แต่จริง ๆ แล้วคือมันไม่มีความเร้าใจที่จะต้องไปเล่นเหยื่อดำอะครับ มากรอมาฟืดมันไม่เกินนาทีนึงอะไอ้โฉคุณสู้ปลาไม่เกินนาทีครับชะโดอะแม่งหมดแล้ว มันก็แค่แรงกระชากฟืดก็แค่นั้นนะไม่ได้มี feel อะพละกำลังก็ไม่ต่างกันนะทีเนี้ยผิวน้ำก็ไม่ต่างกัน แต่คุณจะตกใจตอนที่เห็นมันขึ้นชาร์จ แล้วอยู่ๆมาแล้วคนทำให้คุณตกใจอ่ะแต่ตกใจโดยตกใจแล้วสารความสุขหลั่งออกมา ไม่ใช่ตกใจแล้วกลัว feel มันอยู่ตรงนั้นครับ มันเลยทำให้ผมชอบตีผิวน้ำถ้าไม่เกี่ยวกับการขายของนะ แต่พอตอนหลังขายของด้วยไงโอ้โหเขาเรียกว่าปั้นเหยื่อ ผมไป fake ให้พวกคุณดูผมตีแม่งทั้งวันอ่ะ กูตีแต่ตัวเนี้ยกูจะให้ปลามันกินอ่ะ แต่ผมไม่ได้แหกตานะครับ ผม fake แต่ไม่ได้แหกตาไม่เหมือนที่ผมเคยเห็นอ่ะโหยแม่งเอากบกระโดดตีในป่าบัวมึงก็ช่างปั้นเหยื่อละเกิน ผมคนนึงอ่ะ ผมไม่เอาขนาดนั้นครับ ผมปั้นเหยื่อตามหน้างาน